สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้ก็กลับมาอยู่ในซีรีส์ blox fruit 24 ชั่วโมงนะครับคลิปที่แล้วผมก็ได้กินผลพระเข้าไปนะครับไม่น่าเชื่อนะครับว่าเป็นผลไม้ปีศาจนะครับทั้งที่เป็นพระ <laughs> โอเคนะครับผมก็ได้กลับมาสั่งสมบารมีแน่ที่เกาะสกายเปียต่อนะครับเนื่องจากว่าตะบะยังไม่ถึงนะทุกคน แม้ว่าเราจะเป็นพระที่เพิ่งบวชใหม่ไม่นานแน่แต่ว่าตอนนี้ร้อนวิชาทุกคนอยากจะเจอกับพระเจ้านะครับพระเจอพระเจ้าจะเป็นยังไงนะพระเจ้านี่ก็คือก็อดเอเนลนะมันอยู่บนสกายเปียที่แห่งนี้นะครับทำตัวเป็นมาเฟียที่อยู่ในคราบนักบุญเนี่ยนะฮะส่วนเราก็เป็นโจรที่เพิ่งบวชมาเป็นพระ <laughs> ภาษีเราก็ไม่ได้ดูดีกว่าก็อตเอเนลเท่าไหร่นะเนี่ย <laughs> โอ้ดูข้างๆทุกคนมี King of Galaxy ด้วยนะโอ้โหหมอนี่นี่มันจะเป็นราชา Galaxy เลยอะนะส่วนผมเนี่ยขอเป็นราชา Pirate ก็พอแล้วเนี่ยเอาละฮะเรามาเริ่มทำ quest กันต่อดีกว่าครับกับ quest ที่ผมทำพอเป็นพิธีพอนะฮะเนื่องจากว่าเลเวลของเราเนี่ยน่าจะเกินแล้ว เผลอๆเนี่ยเราอาจจะข้ามไปฆ่าก็อตเอเนลเลยก็ยังได้นะแต่ผมทำสักนิดนึงนะครับพอเป็นกระแส นี่ทุกคนขยายร่างก่อนเลยตอนนี้ออร่าแบบว่าแดงแจ๊ดทั้ง map เลยทีเดียวนะครับ นี่ผมมี skill นิ้วเพชรด้วยทุกคนชี้แล้วแบบว่าเหมือนกับทศกัณฐ์เลยชี้แล้วคนนั้นก็ตายแต่นี่ไม่ตายลิงยังอยู่เลยลิงเหลืออะไรวะเนี่ย ผมจะเก็บ mastery พระได้ยังไงวะเนี่ยเฮ้ยไม่ลง stat blox fruits ทุกคนท่าไม่แรงเลยอ่ะ นี่ท่า Impact เนี่ยเฮ้ยญาติโยมมาทุกคนเฮ้ยญาติโยมมาช็อตพระมา spark เป็นไฟพระไม่ต้องกะประกายครับพระเป็นคนมีไฟในตัวโอ้โห มาถึงไอ้ผลแสงหรือเปล่าวะเนี่ยเฮ้ยยังไงเนี่ยมารังแกพระเล่นพระเล่นเจ้าเหรอไม่กลัวนะลูกกินหัวเลยอือนี่นี่เฮ้ยเฮ้ยยังไงฮะลองดีกับพระเดี๋ยวพระก็ตะบัดแตก สะบั่นคอญาติโยมซะเลยเนี่ยด้วยดาบเล่มนี้เนี่ยพระยุคใหม่พกดาบด้วยนะ <laughs> เดี๋ยวนี้หัดพกอาวุธเอายังไงเอายังไง มันเป็นอะไรนักหนาเนี่ยครับ มันเกลียดออร่าพระหรือเปล่าเนี่ยไอ้ผลแสงเนี่ยเป็นคู่อริตลอดกาลผมจริงๆเลยไปที่ไหนต้องมีปัญหาไอ้พวกนี้ตลอดเลย เหมือนว่าพระเนี่ยจะมีหลักสูตรการฟาร์มไม่เหมือนกับชาวบ้านชาวช่องกันนะฮะต้องใช้ดาบแล้วก็ตามด้วยราชิของท่าพระโอ้โหกว่าจะได้มาสัก mastery หนึ่งทุกคนเลือดตาแทบกระเด็น เลเวล mastery พระที่หนึ่งร้อยแล้วก็สองร้อยนี่จำเป็นแบบวะคือโอ้โหกว่าผมจะฆ่าตายเนี่ยผมต้องสลับไปใช้ดาบก่อนแหละแล้วก็ลาสด้วยท่าพระทุกคน มันเป็นการทำการฟาร์มพุทธพาณิชย์ที่หืดจับจริงๆ เฮ้ยใครมาสะกิดพระอีกวะเดี๋ยวเจอท่าไม้ตายจีวรบินเลยเฮ้ยเอาจริงดิไอ้ผลแสงแล้วทุกคนอะไรวะมันอิจฉาออร่าผมแน่เลยอ่ะมาดิออร่าเรามันมีแสงที่โดดเด่นกว่าทุกคนมันก็เลยอิจฉาพวกนี้ทุกคนมันละทางโลกไม่ได้นะไม่เหมือนกับอาตมาอุ้ยเอาดิมาดิ เดี๋ยวจะลากไปลงอ่อ ลงพื้นดินด้วยกันอุ้ยอุ้ยเฮ้ยโหมันยังใช้ skill โดนได้ทุกคนเฮ้ยผมนี่แหละสิ้นบุญซะเองทุกคนกระดึบกระดึบกระดึบไม่ถึงไปทุกคนอ้าวเอาผม air jump ไม่ได้ทุกคนทำไมวะลาสิ้นแต้มบุญซะแล้วสงสัยสะสมแต้มบุญมาน้อยโถเอ้ยเฮ้ยสวรรค์ก็อยู่ยากเหมือนกันนะเนี่ยการแข่งขันสูงอ้าวแล้วตกมากลางทะเลด้วยเรือก็ไม่มีแล้วผมจะกลับเกาะได้ยังไงเฮ้ยผมจะตายที่นี่ไม่ได้นะนึกออกแล้วสมาธิมาปัญญาเกิดนี่ดีที่บวชพระมาเออกดออกแม่งเลยทุกคนรอดชัวร์ <laughs> อาตมาเกือบมรณภาพไปแล้วโดนมารผจญเอาละฮะ quest ต่อไปนะครับก็ทำพอเป็นพิธีเหมือนเดิมนะครับ ได้ตังค์ตั้ง เก้าพันเจ็ดร้อย อี เอ็กซ์ พี หกล้านเฮ้ยเยอะนะเว้ย แต่ว่าตอนนี้เราไม่ได้ใช้ใบคูณเลยทุกคนเรามาแบบสมานาแฮปแบบชิวๆนะฮะเอาแหละงั้นเราก็ไปสั่งสอนพระธรรมให้กับ monster แถวนี้นะฮะให้ได้ลิ้มรสพระธรรมของเรานะครับด้วยคมดาบของอาตมานี่เองแหละ เฮ้ยแต่ดาบอาตมาในช่วงนี้คือไม่คมเลยนะรู้สึกตีมอนได้อย่างเดียวตีคนไม่ได้เลยฮะ ทุกคนมีดาบอะไรคมๆบ้างอะได้ข่าวว่ามีดาบแชงคูดอยู่นะ เขาบอกว่าต้องทำ quest ทำที่เกาะลิงอะไรอย่างนะผมยังไม่เคยทำเลยเดี๋ยวคิดว่าจะไปทำอยู่เหมือนกันนะครับ ก็ไม่รู้ว่ามันเป็นดาบที่ดีหรือเปล่านะสำหรับพระแต่คิดว่ามันคงจะเป็นเวอร์ชั่นประหยัดในช่วงนี้นะก็คิดว่าจะไปทำซะหน่อยนะเนื่องจากว่าอาตมาก็อัตคัดทางด้านการเงินซะเหลือเกินเออนี่อาตมามีฮาคิเกาะอยู่นะเนี่ยเห็นเขาบอกว่าเปิดแล้วจะได้ def อะไรเงี้ยเออตีตีนานขึ้นเก่งขึ้นอะไรเงี้ยแต่ผมก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันเก่งขึ้นอะไรมากมายขนาดนั้นนะหรืออาจจะต้องใช้ฮาคิสังเกตว่าผมก็ยังไม่ได้ทำฮาคิเลยอ่ะเดี๋ยวเอาไว้อีก อี พี นึง quest ต่อไป Thunder God เฮ้ยนี่มันไอ้ God เอเนลชัวร์ทุกคนไอ้พระเจ้าจอมปลอมนะครับ God เอเนลเดี๋ยวเราจะไปสังหารพระเจ้านะทุกคนศึกคนชนเทพเอ้ยศึกพระชนเทพว่ะทุกคน God เอเนลเนี่ยมันเป็นตัวละครที่ยียวนกวนประสาทผมมากเลยนะตอนที่ผมดูภาคภาค God เอเนลเนี่ยเออภาคสกายเปียเนี่ยผมหมั่นไส้มันมากเลยนะอยากจะให้ลูฟี่ซัดกับมันไวๆนะครับและดีไซน์ตัวละครของ God เอเนลนี่คือมีหูยันยานด้วยครับเหมือนพระพุทธเจ้าเราเดะเลยอ่ะหูยันยานเนี่ยไม่ได้มีไว้เพื่อระเบิดหูนะฮะมีไว้เพื่อบ่งบอกว่ามีบุญญาธิการสูงเลยครับมาเราดิฟเจอกับ God เอเนลเอาดิเราจะปฏิเสธการมีอยู่ของนายนะ God เอเนลเพราะเราเนี่ยเชื่อใน buddha นะฮะ เราไม่มีพระเจ้า แต่ถ้าเกิดว่าชาวพุทธมีพระเจ้านะพระเจ้าของชาวพุทธก็น่าจะเป็นพระธรรมนะเฮ้ยมันใช้ skill อะไรได้ด้วยไม่รู้ทุกคนโอ้โห นี่สินะถึงจะได้สมกับเป็นคู่ประมือของเราสักหน่อยเลยโหมี skill หนึ่งดูตื่นเต้นขึ้นมานิดนึงอะนะแต่ยังทำอะไรเราไม่ได้นะครับ แค่ใช้พระธรรม diff ไปเรื่อยๆนะ diff แล้วฟาดฟันฟาดฟันทุกคนโอ้โหให้ผมหลบ skill ได้แบบสบายมากเลยนะพระนี่โกงจัดมาก เสียอย่างเดียวฟันนานไปหน่อย อยากจะฟันให้แรงกว่านี้สักนิดนึงเลยนะ ดาบไม่คมนะครับต้องรับมาก่อนเฮ้ยเปลี่ยนดาบน่าจะง่ายกว่าก็อสเอเนลพะทะพระ skin ทอง นี่นี่ทุกคน skin อรหันต์นะรู้จักเปล่าเลือดก็อตเอเนลยังเหลือครึ่งหนึ่งแล้วนี่ว่า ทุกคนทำไมมันไม่จัดจ้านอย่างที่คิดไว้เหมือนในอนิเมะในอนิเมะมันเก่งกว่านี้ไม่ใช่หรอ นี่เลือดมันเหลือนิดเดียวแล้วทุกคน เอาล่ะก็อตเอเนลหมดเวลาสวยสุขบนนี้ของเองแล้ว นี่โอ้โห เอช พี ของเราลดไม่ถึงครึ่งหลอดก็สามารถชนะมาได้แบบสบายแฮแน่แทบไม่เป็นอะไรเลยทุกคน แต่เสียดายเสียดายเห็นแค่ skin ทองเนี่ยไม่เห็น skin อื่นเลยทุกคน เออแต่ว่าเราก็เป็นพระไงอยู่ในโหมดอ่อปลงแนบกับทางโลกแล้วทุกคน แค่มีแว่นตาผ้าคลุมและคำคมก็สามารถสั่งสอนสัตว์โลกได้แล้วนะฮะในคลิปนี้อาตมาไม่เฟี้ยวอะไรนะนี่ขนาดไม่เฟี้ยวนะ อาตมาเป็นหวัดแน่ช่วงนี้หวัดกินอาตมาเกมแน่ อยู่รอดมาหลายซีซั่นแต่ซีซั่นนี้ไม่รอดไอ้ตรงนี้ในอนิเมะมันคืออะไรอะทุกคนผมจำไม่ได้เลยอะมีด้วยเหรอฉากแบบเนี้ยร้านค้าขายดาบเปล่านาย Lord of Destruction อ๋อ Lord แห่งการทำลายล้างอย่างนะ ฉันคือโจรสลัดที่แข็งแกร่งที่สุดเท่าที่เคยมีมา ฉันไม่มีจุดอ่อน กลับมาเมื่อเจ้าแข็งแกร่งกว่า โอ้ยหมอนี่ไม่มีจุดอ่อนเลยเหรอ ถ้างั้นจุดแข็งของไอ้หมอนี่ก็คือความคิดแล้วก็หัวของมันแน่และจุดอ่อนของมันก็เช่นกัน คือสิ่งที่อยู่ในนั้นนะครับ <laughs> อันนี้มุกของพี่โน้ตอุดมนะฮะยืมเข้ามา แล้วผมต้องแข็งแกร่งแค่ไหนอะเป็นพระเนี่ยเนี่ยอากีเขามีแล้วอะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวไว้ค่อยทำแล้วกันนะ ผมไม่รู้เหมือนกันคือ quest อะไร ทุกคนครับ ตอนนี้ผมกลายเป็น jumper นะครับจัมเวลาจากอดีตมาหาปัจจุบันนะครับ ด้วยเงิน หนึ่งล้านแล้วก็เลเวล หกร้อยห้าสิบสี่นะทุกคน แล้วผมก็พร้อมที่จะเสียเงินแล้วครับ เพราะผมหน้ามืดเต็มที่แล้ว Welcome to Student โอเค ไม่ต้องอ่านแล้วตอนเนี้ย อ๋อเป็นดาบที่ทรงพลังตัวจริงไม่มีคำอธิบายครับโหยใบเซนโตะ อืมราคาหนึ่งล้านว่าทุกคนปิดตาซื้อเหมือนเดิมคอนเซปต์นี้ เข้ามาแล้วครับอยู่ในตัวทุกคนใบเซนโตะอ้าวทำไม หน้าตาเหมือนดาบกวนอูเลยวะทุกคนผมควรจะเรียกมันว่าหอกกวนอูมากกว่า ทวนอ่ะทวนอ่ะ เราคงต้องใช้ดาบนี่ไปก่อนนะแม้ว่าเจ้าดาบนี่จะไม่หล่อเหลาอย่างที่ผมหวังจะให้เป็นแต่ก็คงต้องใช้ขัดตาทับไปก่อนเพราะว่าเราไม่มีตัวเลือกที่ดีกว่านี้ โอเคผมจำมาที่ Water เซเว่น นะครับและผมก็ได้อยู่ต่อหน้ากับคุณไอซ์เบิร์กซึ่งพี่แกเปลี่ยนชื่อเป็นฟีสเบิร์กตั้งแต่เมื่อไหร่หนีคดีอะไรมาวะเนี่ย <laughs> หนีคดีลิขสิทธิ์นะฮะหลบลิขสิทธิ์ทุกคน ก็ตอนนี้ผมเลเวลหกร้อยห้าสิบสี่นะครับใกล้ที่จะเจ็ดร้อยแล้วเต็มแก่ทุกคนผมเวลมาเกือบเดือนนึงแล้วอ่ะยังเลเวลตอกต่อยอยู่เลยนะครับไม่คืบหน้าไปไหนเลยเต่ามาก โอเคเรามาเริ่มบริหารข้อมือกันต่อครับกับการเอาชนะกอลลี่กัปตันนะฮะซึ่งอยู่ตรงไหนวะ เนี่ยด้านขวาหรือด้านซ้ายจำไม่ได้เหมือนกันผมอยากลองแบบขีปนาวุธใหม่นะครับเออเป็นอาวุธสงครามชิ้นใหม่ของผมนะฮะคู่ตัวใหม่เบนโตไซเอ้ยเบนไซโตเบนอะไรนะใบโตใบเซนโตเออนั่นแหละทุกคนถูกแล้วรัว auto attack มันเข้าไปนี่โอ้โห เฮ้ย level up ขนาดนี้เลยเชียวทุกคน สามสิบเลเวลเออเพิ่งรู้ว่ามันน่าจะเก็บเลเวลง่ายขึ้นนะ เพราะว่ามอนมันเวลสูงใช่ป่ะ ว้าว วิวสวยมากทุกคน นี่คือ Water Seven เหรอเนี่ย ผมตกลงไปผมจะจมน้ำตายไหมเนี่ย ไม่แน่จมน้ำตายนะ เป็นน้ำหลอกๆ ผมชอบที่บรรยากาศที่นี่มันสวยดีนะฮะ แต่ว่าผมเกลียดอยู่อย่างหนึ่งคือมันลากมอนยากมากดูสิฮะ จี เอ็ม มันวาง monster ไว้กวนตีนผู้เล่นมาก แล้วผมจะลากได้ยังไงครับทุกคน มีเทคนิคการลากที่เร็วกว่านี้เปล่าอ่ะ เฮ้ย ผมค้นพบว่าใบเซนโตที่ผมซื้อมาด้วยปริมาณราคามหาศาล หนึ่ง เอ็ม มันสามารถตีติด knockback ได้นั่นไง เห็นป่ะทุกคนเฮ้ย โคตรดี สมแล้วที่ผมเสียเงินซื้อมาฮะ ตอนนี้เลเวล หกร้อยเจ็ดสิบห้า นะทุกคน ถึงเวลาที่จะไปปะทะปะมือกับบอสอีกแล้วนะฮะ ซึ่งเป็นบอสไซบอร์ก ซึ่งผมก็จำไม่ได้เลยนะฮะ ว่าที่ Water Seven เนี่ย เราต้องเจอกับบอสด้วยเหรอ รู้สึกจะเป็นแก๊ง ซี พี ไนน์ ไม่ใช่เหรอ ตามเนื้อเรื่องเนี่ย อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ว่ามันเป็นบอสอะไรฮะ เอ้า บอสไม่อยู่ทุกคน โถ่เอ้ย มาเสียเที่ยวเลยฟาวเลยทุกคน งั้นเปลี่ยน channel แป๊บ เฮ้ย บอสตัวนี้มันหายากจริงแน่ เป็นบอส rare ดูดิผมเลเวล หกร้อยเก้าสิบสาม มันเกือบ เจ็ดร้อย ทุกคนกว่าจะหาเจอ นี่ มา เปิดเลยทุกคน เจ้านี่เป็นไซบอร์กนะครับ ฉะนั้นเราจะไม่มีความปราณีนะครับ เนื่องจากว่าเราเป็นพระ <laughs> โอ้โห ดูดิ บอสติด knockback กันเมื่อกี้ทุกคน ลงไปดิ้น อ่า งอแงเลยอะทุกคน นี่ เอ้ โอ้โห ดาบใหญ่ เข้าไม่ถึงตัวเลยทุกคน โคตรดี นี่ ตกทะเลไปเลย <laughs> เอ้า ยังไงซิ นี่ มันมาดิ้นงอแงตรงนี้ครับ นี่ ปลาต้องเทศนาสั่งสอนไซบอร์กต่อนะครับ แต่ว่าไซบอร์กอาจจะไม่เข้าใจ ไอตัวนี้มันต้องเป็นญาติของแฟรงกี้แน่เลยอะผมว่า เออ ไงอะ นี่ นี่ทุกคนเลือดมันเหลือนิดเดียวแล้ว เฮ้ย มันพยายามยิงอะไรบางอย่างเข้าสู่สู่ตัวผมนะครับ แต่ตัวผมนี่มีออร่าปัดป้องหรือเปล่า <laughs> มันทำอะไรผมไม่ได้เลยดูดิ โอ้โห โดนแล้ว โดนแล้ว นิดนึง นิดนึง ไม่เป็นไรครับทุกคน เลือดผม สามพันนะครับ เลือดเหลือกินเหลือใช้นะทุกคน เออ นี่ก็ตายยากเหมือนกันนะเนี่ย มันเป็นไซบอร์กนะครับทุกคน เออ เออ ไม่มีจิตใจครับ หรือเปล่า <laughs> เราเทศนาสั่งสอนทำมันเท่าไหร่มันก็ไม่เข้าใจนี่ เวลหกร้อยเก้าสิบห้าแล้วทุกคน เดี๋ยวไปอัพเวลเจ็ดร้อยแป๊บนึง เย้ เวลเจ็ดร้อยแล้วทุกคน คือน้ำตาแทบไหล แต่ผมเซ็งอยู่นิดนึงนะครับ คือเจ้าไบเซนโตที่เราเอามาประดับบ่าของเราเนี่ยทุกคน มันมี skill ดาบน้อยไปหน่อยนะผมว่า รู้สึกว่าออก skill ไม่มันเลยอ่ะ อืม ได้ตีแต่ auto attack อย่างเดียวเลยครับ ไม่มี skill ของผลไม้ปีศาจเข้ามาเสริมเลย คือมีมาเสริมเหมือนกันนิดๆ แต่มันไม่โดดเด่นเท่าไหร่นะฮะ วันนี้ก็ปิดฉากไปด้วย skin ทองนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าก็ อื ก็ว่าจะทำดาบนะครับ น่าจะเป็นดาบแชงคูดนะครับ เนื่องจากว่าครูบาอาจารย์โก้แนะนำมานะครับให้ไปทำ เดี๋ยวผมก็จะไปทำนะครับ แล้วเราก็จะมุ่งหน้าลงนรกกันนะครับ อันนี้คือเราอยู่ในแกนไลน์แล้วนะ ตามเนื้อเรื่องนะที่จริง โอเคฮะ คลิปหน้าเดี๋ยวเรามาเจอกับคลิปตบกระบาลแชงแย่งดาบกันนะครับ แล้วเจอกันนะคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายนะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน กดแม่งให้หมดทุกอย่างนะครับ แล้วก็กดไลค์ด้วย เออ อย่าลืมนะครับ บ๊ายบายนะทุกคน